สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะมานำเสนอพระเกจิสายใต้3องค์ด้วยกัน นั่นก็คือ 1. พ่อท่านหีตประพังกโร วัดคีรีรัตนาราม 2. พ่อท่านเนียมทิตะธัมโม วัดบางไทร และ 3. พ่อท่านอิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช 1. พ่อท่านหีตประพังกโร วัดคีรีรัตนาราม หรือวัดเผียน อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2459 ที่ตำบลถ้ำทอง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา บิดาและมารดาชื่อนายนองและนางเหลื่อม นามสกุลบุญมา ประกอบอาชีพทำนา ครอบครัวมีบุตรคนเดียว จนอายุได้ 19 ปี จึงไปอยู่ที่วัดโคกลอย โดยบิดาพาไปฝากเป็นศิษย์ของพ่อท่านลักษณ์วัดโคกลอย แล้วให้บวชเป็นสามเณร โดยมีพระครูพานีศรีรวัตร จากนั้นท่านได้ จำพรรษาศึกษาธรรมและอักขระเลขยันต์ทางไสยศาสตร์ ตลอดจนวิปัสสนาธุระกับพ่อท่านลักษณ์ได้2 พรรษา เมื่ออายุครบ 21 ปีครบบวชจึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2479 ณ อุโบสถวัดชนาธิการาม หรือสำนักปลูก ตำบลนพปริง อำเภอเมืองจังหวัดพังงา โดยมีพระปฏิภาณพังงารัตเจ้าคณะจังหวัดพังงา วัดประพาสประจิมเขตเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าประพังกโร พ่อท่านหีตประพังกโรวัดเผียนท่านเป็นผู้เลิศด้วยบารมีญาณแห่งขุนเขาแดง นับได้ว่าท่านเป็นผู้ล่วงรู้กาลเวลาในอนาคตอีกท่านหนึ่งในภาคใต้ เพราะท่านเคยชี้แนะผู้ตกทุกข์ได้ยากที่ดันด้นไปขอเลขเพื่อความร่ำรวย ว่าให้ไปเอาเลขจากเฒ่าแก่วาซานแห่งทุ่งสงตามนั้นแหละจะถูกต้อง ปรากฏว่าเลขงวดนั้นออกตามคำประกาศสิทธิ์ของพ่อท่านหีตทุกประการ รวยกันทั้งผู้ให้และผู้ขอตามๆกัน ทั้งที่เกิดมาเฒ่าแก่วาซาน ก็ไม่เคยรู้จักพ่อท่านหีตมาก่อนเลย และอีกเรื่อง เป็นการร่นระยะทาง มีเรื่องเล่ากันว่า ชาวบ้านตำบล309ไปนิมนต์พ่อท่านไปงานทำบุญบ้าน แต่พ่อท่านไม่นิยมนั่งรถทุกชนิด จึงบอกให้รถกลับไปก่อน แล้วท่านจะตามไปเอง ชาวบ้านตำบล309จึงกลับไป พอไปถึงบ้านที่จัดงานกลับเห็นพ่อท่านหีดนั่งอยู่ในพิธีแล้วเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทั้งนี้ก็เพราะท่านร่นระยะทางได้นั่นเอง และนายสว่างรัตนมณีก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ที่เห็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อหีดด้วยสายตาตัวเอง ที่สามารถเดินบนผิวน้ำข้ามลำธารในป่า ซึ่งเชี่ยวกรากและสามารถย่นย่อตัวเอง สงน้ำในกาขนาดเล็กได้อย่างเหลือเชื่อเรื่องราวที่เหลือเชื่อดังกล่าว เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็มีดังนี้ พ่อท่านหีดหรือหลวงพ่อหีด ท่านเป็นพระเถราอาจารย์ผู้ทรงกิตติคุณ ท่านมีรูปร่างผอมสูงผิวดำแดงกร้านแกร่ง แฝงไว้ด้วยความทรหดอดทนมือเท้าใหญ่โต ที่แสดงถึงการออกธุดงค์รอนแรมตามป่าเขาลำเนาไพรมาอย่างหนัก โดยสังเกตได้ที่ตาตุ่มข้อเท้าทั้งสองของท่านด้านและหนา อันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ทราบว่าท่านนั่งสมาธิมานานมาก แล้วสายตาของท่านก็แข็งกล้ามีขอบสีฟ้ารอบตาดำเป็นประกายแวววาว ตบะเดชะเข้มข้นใครสบตากับท่าน เมื่อคราวออกจากญาณสมาบัติเป็นต้องผงะ ซึ่งแสดงถึงภาวนาสมาธิจากอำนาจบารมีญาณของท่านสูงส่ง มีอำนาจในตัวเอง การพูดจาแฝงไว้ด้วยเมตตาเป็นที่ตั้ง ท่านเป็นผู้มักน้อยรักสันโดษ ท่านไม่สะสมทรัพย์มีเพียงเสื่อเก่าๆและหมอนไม้แข็ง เป็นที่พำนักหลับนอนเท่านั้น ซึ่งท่านบอกว่า ความสบายกายทำให้เกิดทุกข์เกิดกิเลสเกิดตัณหาอุปทาน ไม่สามารถหลุดพ้นจากสภาวะจิตเข้าสู่สภาวะธรรมได้ หลังจากอุปสมบทแล้วท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดโคกลอยอีกหนึ่งพรรษา จากนั้นจึงได้ออกธุดงค์ไปจนถึงภูเก็ตในปีพ.ศ. 2480 และเข้าจำพรรษาที่วัดโคสิตวิหาร เพื่อศึกษาธรรมะกับพระครูสิขรัตนสมณคุณ วัดมงคลนิมิตร ครั้นถึงปีพ.ศ. 2483 จึงย้ายไปจำพรรษาที่วัดพิชิตสังฆาราม ตำบลสินใน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต จนสามารถสอบนักธรรมเอกได้ในปีพ.ศ. 2486 เมื่อศึกษาธรรมะจนมีความรู้แตกฉานดีแล้ว ท่านจึงออกธุดงค์เรื่อยไปตามขุนเขาลำเนาไพร ระหว่างทางพบถ้ำเขาแดง สงบวังเวงเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้เข้าพักปฏิบัติภาวนาอยู่นานถึง 12 ปี กระทั่งถึงปีพ.ศ. 2500 ชาวบ้านมาพบท่านเข้า เห็นมีศีลาจารวัตรน่าเลื่อมใสศรัทธาปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำอย่างวิเวก จึงร่วมกันนิมนต์ให้ท่านลงจากถ้ำมาอยู่ที่วัดเผียน ตรงบริเวณเชิงเขาแห่งนั้น แล้วช่วยกันจัดแจงปรับปรุงวัดร้างให้มีสภาพคืนมาสู่วัดไม่ร้างอีกครั้งตั้งแต่พ.ศ. 2500 เป็นต้นมา หลังจากพ่อท่านหีด ลงมาอยู่ที่วัดเผียนตามคำนิมนต์ของชาวบ้านแล้ว ไม่นานนัก ท่านก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทั่วไป กระทั่งวันหนึ่งมีผู้เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ไม่มีทางแก้ไขจึงไปหาท่านเพื่อขอให้ท่านช่วย ซึ่งพอท่านทราบก็ทำการพิจารณาเห็นว่าไม่มีทางอื่นใดจะช่วยได้ เพราะโดยปกติแล้วมีผู้ไปขอเลขหวยอยู่เสมอแต่ท่านไม่เคยให้ใคร กลับสอนว่าให้ขยันทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรือง อย่าไปหวังกับการเล่นการพนัน แต่วันนั้นท่านพิจารณาเห็นความจำเป็นหรือเรื่องรู้การชะตาโชคของชายผู้นั้นก็ไม่อาจทราบได้ ท่านจึงได้แนะนำให้ชายผู้นั้น ไปแทงเลขตามเฒ่าแก่หวาซานหรือคุณวรศักดิ์อดีเทพวรพันธ์ อำเภอทุ่งสง แล้วจะได้เงินมาแก้ไขปัญหา ซึ่งชายผู้นั้นก็ไม่เคยรู้จักกับเฒ่าแก่วาซานมาก่อน หรือแม้กระทั่งพ่อท่านเองก็ไม่เคยรู้จักเฒ่าแก่วาซานเช่นกัน แต่ด้วยปัญหาการเงินที่เดือดร้อนจึงทำให้ชายผู้นั้น ไปสืบเสาะหาจนพบแล้วตัดสินใจถามว่าเฒ่าแก่ งวดนี้แทงเลขอะไร เฒ่าแก่วาซานไม่ทันตั้งตัวเพราะจู่ๆ ก็มีคนไม่รู้จักมาถามจึงบอกเลขไปแบบไม่รู้ตัว ชายผู้นั้นจึงนำเลขนั้นไปซื้อตามที่ได้มา ปรากฏว่างวดนั้นเลขออกมาตรงพอดี จึงรวยกันไปทั้งผู้บอกและผู้ถาม จึงนับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งที่หลวงพ่อท่านหีด ท่านล่วงรู้การอนาคตได้อย่างแม่นยำเหมือนตาเห็น และรู้แม้กระทั่งชื่อของผู้ที่จะซื้อเลขถูก เพียงแต่หลวงพ่อท่านหีดไม่บอกโดยตรงกับชายผู้นั้น ท่านคงเลี่ยงที่จะบอกเลขหวยตามคติของท่านก็เป็นได้ จึงได้บอกอ้อมๆให้ชายผู้นั้นใช้ความเพียรพยายาม อย่างน้อยก็ได้ทำงานเสียบ้างเพื่อจะได้เงินไปแก้ไขปัญหา เพราะเรื่องการเงินท่านก็ไม่มีทางอื่นจะช่วยเหลือได้ ส่วนปาฏิหาริย์อีกเรื่องที่มีคนเห็นเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นในงานสร้างถนนของชาวบ้านที่คุณกฤษ ตัญญบุญกิจซึ่งเป็นพ่อค้าในตลาดอำเภอร่อนพิบูลเล่าว่า วันนั้นคุณกฤษและพี่ชาย ได้ติดต่อซื้อหินมาถมถนน จากสามแยกห้วยไม้แก่นเข้าวัดเผียน ระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร พ่อท่านหีดจึงขอแรงชาวบ้านละแวกนั้น ช่วยกันเกลี่ยหิน คุณกฤษและพี่ชายก็ยืนดูด้วยและหลังจากถมไปได้ประมาณครึ่งกิโลเมตร พระอธิการหีดก็บอกว่าเดี๋ยวฝนตกจึงชวนคุณกฤษและพี่ชายกลับเข้าวัดก่อน แต่พี่ชายคุณกฤษบอกว่าเอารถมา จึงให้พ่อท่านกลับไปก่อนแต่ความจริงแล้ว คุณกฤษและพี่ชายต้องการทดสอบพ่อท่านหีดว่า จะเป็นไปตามที่เขาเล่าลือกันหรือไม่ว่าพ่อท่านหีดย่นระยะทางได้ หลังจากพ่อท่านหีดเดินลับทางโค้งไปแล้ว ก็ขึ้นรถสตาร์ทเครื่องแล้วขับตามทันที กระทั่งขับรถไปถึงทางโค้งที่เห็นหลังพ่อท่านไวๆตอนขึ้นรถกลับมาเห็นท่านแล้ว จึงขับรถตามไปยังกุฏิก็เห็นพ่อท่านนั่งอยู่ พี่ชายคุณกิตรีบทักพ่อท่านว่าพ่อท่านเดินเร็วจังเลย พ่อท่านตอบว่าต้องเดินเร็วๆเพราะเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว พี่ชายคุณกิตจึงทักท้วงขึ้นว่าฝนจะตกได้ยังไงเพราะแดดก็จ้าฟ้าก็สว่าง พ่อท่านจึงตอบว่าฝนตกแล้ว พอคุณกิตและพี่ชายหันไปดูอีกทีปรากฏว่า ฝนตกจริงๆ จึงนับได้ว่าพ่อท่านหีดมีปาฏิหาริย์โดยแท้จริงเรื่องนี้ ไปสอบถามชาวบ้านอำเภอร่อนพิบูลย์ได้ทุกเวลา พ่อท่านหีดท่านมีชีวิตถึงปีพ.ศ. 2533 ท่านก็ละสังขารด้วยวัย 74 ปี ทิ้งร่างเอาไว้ให้ลูกหลานและศิษย์ได้กราบไหว้บูชาสืบมาจนทุกวันนี้ 2. พ่อท่านเนียมทิตะธรรมโมแห่งวัดบางไทรนครศรีธรรมราช เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำปากพนัง ประวัติพระครูไพศาลวิริยกิจ หรือพ่อท่านเนียมทิตะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบางไทรอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านเนียมท่านมีนามเดิมว่านายนิยมนามสกุลแก้วเถื่อน ท่านเกิดเมื่อวันพุธขึ้น14ค่ำเดือน7ปีมะโรง ตรงกับวันที่14มิถุนายน พ.ศ. 2459 ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากพนัง บิดาและมารดาชื่อนายศิลป์และนางทองหวานแก้วเถื่อน ประกอบอาชีพทำนา และเป็นหมอแผนโบราณ มีความเชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์ตลอดจนภาษาไทยและขอมเป็นอย่างดี จึงทำให้พ่อท่านเนียมได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆจากโยมบิดา พออายุได้17ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดป่าละกำล่างตำบลป่าละกำอำเภอปากพนัง โดยมีเจ้าอธิการเพชรถาวโรเจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชแล้วอยู่จำพรรษากับเจ้าอธิการเพชร ท่านได้ศึกษาภาษาไทยภาษาขอมจนแตกฉาน เมื่ออายุ 20 ปีจึงได้อุปสมบทที่วัดปากแพรกตำบลปากแพรก โดยมีท่านพระครูสุขธรรมวโรภาส หรือพ่อท่านขาวเจ้าอาวาสวัดปากแพรกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการคลิ้งสุมโนวัดปากแพรกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อวันศุกร์แรม 14 ค่ำเดือน 3 ปีกุล ตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2478 ท่านได้รับฉายาว่าทิตะธัมโม ซึ่งพ่อท่านขาวพระอุปัชฌาย์ของท่าน เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองท่านมีวาจาสิทธิ์ เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์และแพทย์แผนโบราณ รักษาคนใบ้ให้หายได้พ่อท่านขาวได้สอนวิธีปฏิบัติโดยเคร่งครัด ซึ่งเป็นผลให้พ่อท่านเนียมประสบความสำเร็จในเวลาต่อมา โดยเมื่อบวชแล้วกลับมาจำพรรษากับเจ้าอธิการเพชร จนในปีพ.ศ. 2480 เจ้าอธิการเพชร ถึงแก่มรณภาพลง คณะสงฆ์จึงแต่งตั้งให้พ่อท่านมุ้ยจันทสุวรรณโนมาเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าระกำล่างแทนพ่อท่านมุ้ย ท่านมีสหธรรมิกอยู่สองรูปคือพ่อท่านจีด วัดถ้ำเขาพลูจังหวัดชุมพร และท่านศักดิ์ซึ่งเป็นชาวบ้านสุขี หมู่ที่2ตำบลป่าระกำ อำเภอปากพนัง ซึ่งพระอาจารย์ทั้งสามเห็นพ่อท่านเนียมมีอัธยาศัยเงียบขรึมคร่ำเคร่งในการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ท่านทั้งสามจึงได้ร่วมกันถ่ายทอดวิชาไสยศาสตร์ต่างๆให้พ่อท่านเนียมจนหมด และเมื่อตรวจสอบพลังจิตของพ่อท่านเนียมแล้วก็ยอมรับว่า พ่อท่านเนียมประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังหนุ่ม พ่อท่านเนียมท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในผ้าเหลืองท่านไม่เคยสะสมทรัพย์สินใดๆเลย และเป็นพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคมที่สูงยิ่งรูปหนึ่งในภาคใต้ จนได้รับฉายาเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำปากพนัง แม้ญาติโยมจะบริจาคให้เป็นการส่วนตัวมากสักเท่าไรก็ตาม แต่พ่อท่านเนียมท่านก็จะนำมาสร้างเสนาสนะต่างๆในวัดจนหมดสิ้น พ่อท่านเนียมท่านมีลูกศิษย์ทั่วประเทศ รวมทั้งชาวต่างประเทศเช่นชาวพุทธในมาเลเซียสิงคโปร์ ก็เคารพศรัทธาพ่อท่านเนียมเป็นจำนวนมากณโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนที่พ่อท่านเนียมจะละสังขารได้มีพระครูวิสุทธิบุญยดิษฐ์หรือ หลวงพ่อนวลปริสุทธโธ เจ้าวาดวัดไสล่าอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช สหธรรมิกของท่านได้เดินทางมาเยี่ยม โดยไม่มีใครทราบล่วงหน้ามาก่อนจนมีการวิพากษ์วิจารณ์ และเชื่อว่าพ่อท่านเนียมและพ่อท่านนวล ได้ส่งกระแสจิตถึงกัน โดยหลังจากพ่อท่านนวลเดินทางกลับไม่กี่นาที พ่อท่านเนียมก็ละสังขารอย่างสงบ เมื่อเวลา 16:10 น.ของวันที่ 29 พฤศจิกายน 2553 สิริอายุของท่านได้ 94 ปี 5 เดือน 19 วัน พรรษาที่ 77 3. หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ ศิษย์เอกพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ เหรียญสองเกจิดัง ครั้งแรกเมืองนคร หลวงปู่อิ่มหลานชายพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์แห่งเมืองคอน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2459 พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่าอิ่มวุฒิพงศ์ เป็นบุตรชายของนายเอี่ยมและนางช่วยวุฒิพงศ์ ท่านได้บวชเณรตั้งแต่อายุ 17 ปี เมื่อพ.ศ. 2476 และได้รับใช้หลวงพ่อคล้ายมาแต่เป็นสามเณรที่วัดยางค้อม พออายุได้ 20 ปีครบบวชท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดยางค้อม โดยมีพระอาจารย์ปลอดวัดนาเขลียงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่อิ่มได้นิมนต์พ่อท่านคล้ายมาสร้างโบสถ์วัดทุ่งนาใหม่ วัดทุ่งนาใหม่มีโครงการจัดสร้างโบสถ์ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน และพ่อท่านแดงหัวเหล็กเจ้าวาดวัดทุ่งนาใหม่สมัยนั้น ตั้งใจสร้างโบสถ์และเห็นว่า สมควรอุปสมบทสามเณรอิ่มเป็นพระเสียก่อน จึงจะให้ไปนิมนต์หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์มาวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์วัดทุ่งนาใหม่ในปีพ.ศ. 2476 สามเณรอิ่มได้อุปสมบทโดยมีพระอาจารย์ปลอดวัดนาเขลียงเป็นพระอุปัชฌาย์ ในงานมีคุณน้าสาวกรีดจงจิต ภริยาท่านขุนพี่ปูนเปรมประดิษฐ์ ได้พาช้างสองเชือกชื่ออีตาขาวกับไอ้สับมาร่วมพิธีบวชสามเณรอิ่มในครั้งนั้นด้วย หลวงปู่อิ่มหลังจากบวชเป็นพระแล้วท่านคิดถึงพ่อท่านคล้ายผู้เป็นลุงของท่าน ส่วนเรื่องสร้างโบสถ์วัดทุ่งนาใหม่ ลุงขึ้นฉันอาหารเช้าเสร็จ ท่านจึงเดินทางไปวัดสวนขันเพื่อพบพ่อท่านคล้าย และได้ปรึกษาเรื่องการสร้างโบสถ์พ่อท่านคล้ายกำหนดให้ทำตอนเช้า วันขึ้น13ค่ำเดือน6 พ.ศ. 2480 หลวงปู่อิ่มจึงเดินเท้ากลับมาแจ้งญาติโยมที่วัดทุ่งนาใหม่ ทุกคนต่างดีใจเมื่อถึงวันกำหนด หลวงปู่อิ่มและพระอีกรูปหนึ่งเป็นหลานนางแก้วมาจากจังหวัดกระบี่ ร่วมกันสวด ทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมภูมิฐานอุโบสถตามฤกษ์ที่พ่อท่านคล้ายกำหนดมา ใช้เวลา2 ปีก่อสร้างอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่ มาเรื่อยอยู่กับพระครูรังสรรค์อธิมุตแล้ว ก็ไปเรียนวิปัสสนากับพ่อท่านคล้ายผู้เป็นหลวงลุง ในปีพ.ศ. 2482 หลวงปู่อิ่ม ได้ลาสิกขาเป็นนายอิ่ม เพื่อไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่แก่ชรา ได้ช่วยกิจการงานทางบ้าน ตามหน้าที่ของลูก จึงทำให้การก่อสร้างอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่เงียบหายไปกว่า4 ปี เพราะไม่มีทุนไม่มีช่าง ในปีพ.ศ. 2486 วันหนึ่ง ตรงกับวันพระมีการทำบุญที่วัด ชาวบ้านมาร่วมทำบุญบนศาลาได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นอกจากนายอิ่มแล้ว ไม่มีใครที่จะไปนิมนต์พ่อท่านคล้ายมาได้หรอก ทุกคนต่างพุ่งเป้ามาถามนายอิ่ม นายอิ่มรับปากตอบรับทันทีว่า จะไปนิมนต์พ่อท่านคล้ายมาให้ได้เพราะตนเอง ตอนเป็นเณรไปเรียนกรรมฐานรับใช้พ่อท่านคล้าย นายอิ่มได้ชวนเพื่อนไปด้วยอีก2 คนและได้ออกเดินทางในวันนั้น เวลา 12 นาฬิกา เดินทางไป 4-5 ชั่วโมงก็ถึงวัดสวนขันประมาณ 5 โมงเย็น ได้พูดคุยกับพ่อท่านคล้ายท่านรับปากว่าจะไปสร้างโบสถ์ให้ และได้ออกเดินทางพร้อมพ่อท่านคล้ายในคืนนั้นเวลา 19 นาฬิกา ผ่านวัดมะปรางงามตอน 22 นาฬิกา แวะเข้าไปนั่งข้างศพสวดเหมือนพระสวดปกตินั่นแหละ คนเฝ้าศพได้เอาสตางค์แดง9 สตางค์ ใส่พานถวายพ่อท่านคล้าย จากนั้นได้เดินทางต่อไปถึงวัดทุ่งนาใหม่ รุ่งเช้าพ่อท่านคล้าย ให้คนไปหาไม้หลาโอน นายอิ่มกับเพื่อนบ้าน8 คนจึงขี่ช้างไปในป่าตามหาไม้หลาโอน พบพรานล่าสัตว์นั่งอยู่ใต้ต้นไม้จึงไปสอบถามว่า รู้จักต้นหลาโอนไหม พ่อท่านคล้ายให้มาเอาไปสร้างโบสถ์ นายพรานตอบว่าอยู่ที่นี่มานานไม่เคยรู้จักต้นหลาโอน ต้นหลาโอนก็เป็นต้นไม้ที่นายพรานผู้นั้นนั่งอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ต้นนี้นั่นเอง สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ